บทที่หนึ่ง เสียงแตรรถที่กดขอทางทำให้เด็กสาวที่อยู่ในชุดเครื่องแบบของนักศึกษามหาวิทยาลัยรีบหลบเข้าข้างทาง แต่เสียงแตรนั้นก็ยังไม่หยุดคงกดต่อไปอย่างกวนประสาท จนทำให้เด็กสาวผู้นั้นต้องหันไปมองดูด้วยความสงสัยว่า เขากดขอทางเธอหรือใครกันแน่ ในเมื่อเธอก็หลบจนชิดกำแพงรั้วบ้านแล้ว เมื่อยืนชิดกำแพงหันไปมองก็เห็นรถเบนซ์ป้ายแดงสีน้ำเงินกำลังแล่นมาซึ่งในซอยนั้นไม่เห็นมีใครเดินอีกนอกจากเธอ พอรถแล่นเข้ามาใกล้ก็มีหญิงสาวคาดผมด้วยผ้าแพรสีแดงสวมแว่นดำชะโงกหน้าออกมานอกรถตะคอกอย่างไม่พอใจ เดินเสียเต็มถนนราวกับเป็นเจ้าของถนนเชียวนั้นหล่อน ปัญญาหน้าแดงตลอดใบหูด้วยความโกรธที่จะตอบโต้รถก็แล่นออกไปแล้ว ก่อนไปล้อหลังก็แล่นลงไปในหลุมที่มีน้ำฝนที่ขังอยู่เต็มโดยไม่ยอมหลบเหมือนจงใจ ทำให้น้ำกระเด็นเปื้อนเสื้อผ้าตลอดจนหนังสือหน้าตาผมเผ้า ดวงตาของเด็กสาวเป็นประกายวาวโรจน์ด้วยความโกรธที่เพิ่มขึ้น ดังนั้นเธอจึงวิ่งตามรถคันนั้นอย่างรวดเร็วทำให้หญิงที่ขับรถหัวเราะอย่างขบขันเมื่อมองเห็นทางกระจกหลัง นางเด็กนั่นมันวิ่งตามมาเหมือนลูกหมาตกน้ำ ชายหนุ่มหน้าขาวคมสันที่นั่งอยู่เคียงข้างไม่ได้ยิ้มหรือหัวเราะตามสีหน้าของเขาสงบเมื่อพูดว่า ฮันนี่ไม่ควรขับรถลงไปในหลุมทั้งที่เห็นอยู่ว่ามีน้ำขังเต็ม ฮันนี่ไม่เห็นนะคะถ้าเห็นเรื่องอะไรจะขับลงไป มาลาตีแก้ตัว เพราะรอคนมาเปิดประตูบ้านปัญญาจึงวิ่งมาทันรถพอดี นี่ขับรถภาษาอะไรคนเปื้อนหมดเห็นไหม แผดเสียงถามไม่สนใจว่าอยู่ในรถจะได้ยินหรือไม่ก็ตาม นึกว่ามาบ้านใคร มาบ้านคุณหญิงชื่นหทัยนั่นเอง คิดอยู่ในใจ พอคนใช้มาเปิดประตูให้มาลาตีก็รีบพารถแล่นเข้าไปข้างใน อย่าหนีสิมาพูดกันให้รู้เรื่อง ปัญญาตะโกนเสียงดังพลางบอกชายกลางคนที่มาเปิดประตูซึ่งเธอรู้จักดีว่า ลุงจรช่วยบอกให้ผู้หญิงที่อยู่ในรถว่ามาพูดกันก่อนทำคนอื่นเขาเปียกปอนแล้วหนีมันไม่สวยนะคุณ ฉันไม่หนีหรอกอย่า มารตีเปิดประตูรถก้าวลงมายืนแล้วก็มองปัญญาจากหัวจรดเท้าเท้าจรดหัวซึ่งปัญญาก็มองเช่นเดียวกันไม่ยอมลดละทั้งนึกค่อนชุดสีแดงที่มาลาตีสวมใส่ เยตู้ไปรษณีย์เคลื่อนที่ หน้าก็แต่งเหมือนนางงิ้วหลงโลง แสนสวงเห็นท่าไม่ดี เขาจึงรีบลงจากรถมายืนอยู่ข้างมาลาตี ทำให้ปัญญาคิดว่า เตรียมจะมาลุมหรือยังไง จ้างให้ไอ้โป้งก็ไม่กลัว คุณหญิงเป็นคนยุติธรรม ยังไงยังไงก็พอขอความยุติธรรมจากท่านได้ ส่วนนายจรเมื่อเปิดประตูแล้วก็เดินเตร่อยู่แถวนั้น เพื่อรอปิด เพื่อรอปิดประตู และอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ต้องการอะไร มาลาตีกระชากเสียงถาม คิดว่าฉันต้องการอะไรล่ะ คุณขับรถภาษาอะไร เสื้อผ้าเนื้อตัวหนังสือฉันเปื้อนหมด โธ่เอ้ย อุตส่าห์วิ่งตามซะหอกแหกๆ ต้องการเงินค่าชดเชยกะมัง อ้าว ไงพูดอย่างนั้นล่ะคุณ ปัญญาฉุนกึก แกต้องการเงินเท่าไหร่บอกมา ถามเสียงยามหยัน ปัญญาโกรธจนต้องหัวเราะออกมา นี่ ฉันจะบอกให้ ว่าเท่าที่วิ่งตามแกมา ก็เพื่อจะให้แกขอโทษฉัน ไม่ใช่ต้องการเงินของแก อย่าคิดว่าเงินจะฟาดหัวคนอื่นได้เสมอไป ถึงไม่รวยอย่างแก ฉันก็มีศักดิ์ศรี เรื่องอะไรแกมาบังอาจเรียกฉันว่าแก มารตีตัวสั่นเพราะความโกรธ ก็แล้วเรื่องอะไรแกมาบังอาจเรียกฉันว่าแกล่ะ ทั้งๆที่ฉันอุตส่าห์เรียกแกว่าคุณ ย้อนให้อย่างอารมณ์เย็น ทั้งที่ทำให้คู่ปรับโกรธได้ นางชาติไพร่ ดวงตาคู่สวยของปัญญาลุกวาว และแกล่ะ ผู้ดีมาจากไหน สำเนียงบอกภาษากริยาบอกสกุล แกไปนะ ออกไปให้พ้นบ้านฉัน ไม่อย่างนั้นฉันจะให้คนมาจับแกโยนออกไป มารตีชี้หน้าปัญญาเต้นเร่าๆ พอทีฮันนี่ แสนสวงห้ามคนรักของเขาเสียงเย็นเรียบ แต่มารตีไม่ยอมฟัง แกออกไป ฉันจะออกไปไหน ในเมื่อฉันได้ยืนอยู่ในบ้านของแก แกอย่าเพิ่งตาลายสิ มองให้ดี ฉันยืนอยู่ที่ถนนหลวง ถนนสาธารณะ ไม่ใช่ถนนส่วนบุคคล และฉันจะไปก็ต่อเมื่อแกขอโทษฉัน ขณะที่ปัญญายืนถกเถียงอยู่กับมารตีนี้ ก็มีมือมาจับต้นแขนเธอพร้อมบอกเบาๆ พี่โป้ง กลับบ้านเถอะ ป้างกลับไปก่อนสิ บอกน้องชายอย่างหงุดหงิด แสนสวงพอจะรู้ว่าเรื่องคงไม่จบลงง่ายๆ หากมารตีไม่ยอมขอโทษเด็กสาวผู้นี้ ทั้งที่ความจริงแล้วเขารู้ว่ามารตีคนรักของเขาเป็นฝ่ายผิด ข้อสำคัญก็คือเด็กสาวผู้นี้ท่าทางเอาเรื่องผิดกับน้องชายที่มายืนสงบเสงี่ยมอยู่ด้วยสีหน้าที่บอกถึงความวิตกกังวล ตกลงผมขอโทษ แสนสวงตัดปัญหาเป็นผู้ขอโทษปัญญาเสียเอง คำว่าผมที่กล่าวด้วยน้ำเสียงสุภาพอ่อนโยนนั้นทำให้ปัญญามองอย่างไม่อยากเชื่อหู แสนสวงยิ้มเมื่อปัญญามองเขา เขาพอจะอ่านความรู้สึกของเธอออก ผมขอโทษ ฮันนี่เพิ่งขับรถ อีตาสีตานี่ค่อยพูดจาน่าฟังหน่อย คิดคำนึงอยู่ในใจ สวง คุณไป คุณขึ้นไปบนตึก คราวนี้บอกเสียงเข้ม มาลาตีจึงเดินกระฟัดกระเฟียดผละไปอย่างไม่พอใจคนรัก ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าภรรยาคุณเพิ่งหัดขับรถ ฉันต้องการเพียงคำขอโทษเท่านั้น พูดจบก็พยักหน้าชวนน้องชายกลับ โดยที่แสนสวงไม่ทันบอกว่ามาลาตีไม่ใช่ภรรยาของเขา มันเกิดอะไรขึ้นน่ะพี่โป้ง ปายาตถามพี่สาวเมื่อเดินกลับบ้านด้วยกัน <laughs> ออกเสียงปายาตช้า ฉันกำลังสะกดอยู่พวกเธอ เอาไหมนะ มันเกิดอะไรขึ้นน่ะพี่โป้ง ปายาตถามพี่สาวเมื่อเดินกลับบ้านด้วยกัน เรามองดูเสื้อผ้าพี่สิ บอกน้องชายน้ำเสียงขุ่น แล้วก็พูดต่อไปอย่างไม่หายแค้นใจ ในเมื่อเครื่องแบบนักศึกษาชุดนี้ นายอาจลุงเขยเพิ่งซื้อให้เธอใหม่ทั้งชุด ยายงิ้วนั่นแกล้งขับรถให้น้ำฝนที่ขังอยู่กระเด็นเปื้อนพี่ โดยไม่ยอมหลบหลุม ทั้งที่ที่ออกกว้างหลบได้ ตอนที่เดินอยู่ก็เหมือนกัน กดแตรซะจนกวนประสาท ทั้งที่พี่ยืนหลบติด จนติดกำแพง พี่วิ่งตามไปให้ขอโทษ น้อยกับดูถูก จะมาเอาเงินฟาดหัว เราเรียกหล่อน คุณ แต่มาเรียกเราว่าแก พี่ก็เลยแกให้บ้าง เท่านั้นแหละ เต้นเป็นเจ้าเข้า ถ้าอีตาสีตาไม่มาขอโทษแทนเมียเขา จ้างพี่ก็ไม่ยอม แต่เขาอาจเป็นญาติของคุณหญิงก็ได้ ดีสิ จะได้เรียนให้คุณหญิงท่านทราบ ท่านมีความยุติธรรมพอ ใครผิดท่านก็ว่าผิด ถูกก็ต้องว่าถูก แม่จะโกรธพี่โป้งนะสิ ถ้าเดือดร้อนถึงคุณหญิง เรื่องอะไรคุณหญิงท่านจะไปเดือดร้อน ท่านจะได้ทราบเสียบ้างว่าสะใภ้ของท่านเป็นคนยังไง ถ้าอีตาสีตานั่นเป็นลูกหลานของท่าน เป็นลูกชายคนเล็กที่เพิ่งกลับมาจากนอกกะมัง ปายาตเดา เป็นใครก็ช่าง จัดว่ายังใช้ได้ ผิดกับยายงิ้ว เคยเห็นแต่นางตัวร้ายในจอทีวีกรีดกรีดลั่นจอ ยายคนเนี้ยยิ่งกว่าซะอีก ปัญญาพูดพร้อมกับหัวเราะอย่างขันขันแค้นแค้นเมื่อบอกน้องชายว่า อีตอนที่ยายนั่นมาเรียกพี่นางชาติไพร่ อยากจะเข้าไปชกฟันร่วง ถ้าไม่กลัวว่าถูกกล่าวหาว่าเข้าไปทำร้ายร่างกายเขาถึงในบ้าน ออกมายืนอยู่นอกบ้านหน่อยไม่ได้จะได้ไปหาหมอฟันแล้วก็กินน้ำพริกไม่ได้ไปอีกนาน พี่โป้งขืนทำอย่างนั้นเป็นข่าวหน้าหนึ่งแน่ น้องชายพูดเป็นเชิงเตือนด้วยรู้ว่าพี่สาวอารมณ์ร้อน เป็นก็เป็นสิอย่างนั้นก็เป็นด้วยเหมือนกันพี่เป็นคนเดียวซะเมื่อไหร่ แล้วไม่กลัวทางมหาวิทยาลัยล่ะครับ คราวนี้ปัญญาเงียบจากนั้นก็ถอนใจเฮือกใหญ่ เฮ้อจริงของป้าง วันนั้นพอกลับมาถึงบ้านนางปริมผู้เป็นมารดาเห็นปัญญามอมแมมกลับมาก็ถามอย่างสงสัย โป้งไปทำอะไรมาน่ะลูกเสื้อผ้าเลอะเทอะ นั่นสิ นางปรางผู้เป็นป้าเสริม โป้งไปโดนนางงิ้วมันขับรถแกล้งค่ะ จากนั้นปัญญาก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้มารดาของเธอกับป้าฟังอีกครั้ง นายอาจผู้เป็นลุงเขยกกลับจากทำงานมาพอดีรู้เข้าก็เคืองแทนจนหนวดกระดิก เนื่องจากนายอาจกับนางปรางไม่มีลูกเพราะนายอาจเป็นหมันเขาจึงรักปัญญากับปายาตเหมือนเป็นลูกของเขา อะไรวะนางงิ้วนั่นมันเป็นใครคุณหญิงท่านทราบหรือเปล่า ท่านไม่ทราบหรอกค่ะเพราะท่านอยู่บนตึกแล้วยายงิ้วนั่นก็บอกว่าบ้านบุษราคำเป็นบ้านเขา ตอบแล้วก็พูดต่อไปอย่างแข็งๆ ดีว่าอีตาคุณสีตานั่นขอโทษโป้งนะแล้วก็ไล่ยายนั่นขึ้นตึกไปไม่อย่างนั้นโป้งไม่ยอมจบเรื่องเหมือนกัน คุณสีตาเป็นยังไงฮือโป้งของลุง สายตาสั้นใส่แว่นไงครับลุงอาจ ปายาตอธิบาย เอสงสัยจะเป็นคุณแสนสวงลูกชายคนเล็กของคุณหญิงที่ว่าเพิ่งกลับจากเมืองนอกกระมัง นายอาจคาดคะเน ตาลุงไปรู้ได้ยังไง นางปรางถาม รู้สิก็ฉันคุยกับตาจรมานี่เยป้า ลุงโป้ง โป้งก็ไม่รู้ว่าคุณแสนสวงหมื่นสวงหรือล้านสวงแต่อีตาคุณสีตานี่ยังรู้จักคำว่าขอโทษดีกว่ายายเมียผู้ดีตีนแดงนั่น ถ้าเป็นคุณแสนสวงเขายังไม่มีเมีย นายอาจพูดตามที่รู้จากนายจร มีหรือไม่มีก็ช่างเขาไปโป้งไม่สนหรอกมันเรื่องของเขาว่าแต่ยายงิ้วนั่นเป็นใครเท่านั้น ปัญญายังผูกใจเจ็บมารตีที่ดูถูกเธอ เป็นใครก็ช่างแต่ลูกเรื่องมันจบลงไปแล้วก็ให้มันจบไปเกรงใจคุณหญิงท่าน มารดาพูดเป็นเชิงเตือน แต่มันเล่นดูถูกกันแบบนี้ มันก็น่าเคืองเหมือนกันนะแม่ปริม นายอาจพูดกับน้องเมียเป็นการเข้าข้างปัญญา จึงถูกนางปรางผู้เป็นภรรยาถลึงตาเข้าใส่และบอกกับหลานสาว โป้งไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำอาบท่าเถอะลูก ป้าเชื่อมฟักทองไว้ให้ ฟักทองเหนียวหนึบเชียว พอปัญญาขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว นางปรางก็หันมาเล่นงานสามีทันที ตาลุงแกนี่แปลกจริงๆ แทนที่จะปลอบให้หลานมันใจเย็น แกกลับไปพูดให้มันฉุนเฉียวขึ้นมาอีก แกรู้ไหมว่าพ่อแกแท้ๆโป้งมันถึงเป็นอย่างนี้ อ้าว ยายป้า เรื่องอะไรมาโทษฉันล่ะ ไอ้การที่ฉันสอนหลานให้มันรู้จักป้องกันตัว ก็เพราะมันเป็นเด็กผู้หญิง มีอะไรเกิดขึ้น มันจะได้ป้องกันตัวได้ แกอ่านหนังสือพิมพ์ไม่เห็นหรือว่าเขามีข่าวเด็กผู้หญิงถูกฆ่าข่มขืนแทบไม่เว้นวัน ไม่โทษได้ยังไง ในเมื่อตอนเล็กๆ ฉันกับปริมปล่อยให้แกเลี้ยงโป้งมากเกินไป แกสอนให้มันเล่นเตะต่อยยังกับเด็กผู้ชาย ตอนเด็กๆทะเลาะกับเพื่อนก็ไปชกเขาเตะเขาไม่ว่าผู้หญิงผู้ชาย ก็เรื่องอะไรจะให้คนอื่นเขารังแก เกิดเป็นคนมันก็ต้องสู้ อย่างฉันวันนั้นถ้าใจไม่สู้ก็จับไอ้โจรที่มันเข้ามาปล้นเงินลูกค้าธนาคารจนได้รางวัลมาหรือ นายอาจพูดถึงวีรกรรมของหน้าที่รปภ.ธนาคารของเขาอย่างอวดนิดๆภูมิใจหน่อยๆ นางปรางหัวเราะพร้อมกับขัดคอ เรื่องนี้แกเล่ามาไม่รู้กี่เที่ยวแล้ว ฉันขี้เกียจฟัง ตาลุง เฮ้อ พูดถึงโป้งกับป้างน่ะ มันน่าจะกลับกัน ไอ้น้องชายก็ใจเย็น ไม่ชอบมีเรื่องกับใคร ยายป้า แกพูดแบบนี้โป้งมันได้ยินเข้าไม่ดีนะ มันจะน้อยใจได้ คล้ายมันเป็นเด็กไม่ดี เตือนภรรยาท่าทางขึงขัง นางปริมหัวเราะอย่างนึกขำ ด้วยรู้ว่านายอาจนั้นดูเหมือนจะรักปัญญามากกว่าปายาต ฉันว่าพี่อาจไปอาบน้ำอาบท่าเถอะจ้ะ เดี๋ยวจะได้กินข้าวปลากัน นายอาจลุกไปตามที่น้องเมียบอก แต่ยังบ่นอะไรพึมพำ นางปรางจึงตะโกนไล่หลังไปอย่างขันขัน ตาลุง แกจะพูดอะไรก็พูดให้มันดังๆสิ ไม่ต้องมาอุบอิบว่าฉัน ทางด้านแสนสวง เมื่อปัญญาไปแล้ว จนนายจรปิดประตูใหญ่ เขาก็ยังไม่ได้ไปตาม เขาก็ยังไม่ได้ตามมาลาตีไป คงสอบถามถึงนายจรถึงปัญญา เด็กเมื่อกี้อยู่ในซอยนี้หรือ ครับผม อยู่เกือบสุดซอย ตรงที่ของคุณหญิงที่ท่านรับจำนองหลุดไงครับ ครั้งแรกคุณปริมกับคุณปรางมาขอเช่าปลูกบ้านอยู่ คุณหญิงท่านเห็นว่าที่เพียงห้าสิบกว่าตารางวาทำอะไรไม่ได้ ท่านก็เลยขายให้โดยไม่เอากำไรกำไรอะไร นายจรเล่าตามที่รู้ เนื่องจากแสนสวงไปอยู่ต่างประเทศเสียหลายปี ไม่ค่อยรู้อะไร นายหนุ่มพยักหน้ารับรู้ แล้วก็บอกนายจรว่า เดี๋ยวนายจรช่วยล้างรถให้ฉันด้วย แล้วก็เอาเก็บเลย ไปส่งฮันนี่ใช้รถคันอื่น ครับผม นายจรรับคำอย่างนอบน้อม พอจะรู้ว่าคุณเล็กของเขาไม่ค่อยพอใจคนรักเท่าใดนัก เมื่อแสนสวงเดินตรงไปยังตึกใหญ่ เขาก็พบว่ามาลาตียืนยังอยู่ตรงลานเฉลียงหินอ่อนหน้าตึกไม่ได้เข้าไปข้างใน สวงไปยืนพูดอะไรอยู่กับมัน เป็นตั้งเป็นนานสองนานแล้ว ไม่เห็นจำเป็นจะต้องไปลดเกียรติพูดกับมัน แถมยังไปพูดผมกับมันด้วยกับอีแค่เด็กไพร่ๆฮันนี่จะเอาอะไรมาวัดว่าเด็กคนนั้นเป็นไพร่ เด็กคนนั้นมีการศึกษานะ เรียนอยู่ที่จุฬา แสนสวงพูดตามที่เห็นจากเครื่องแบบเสียงเรียบ แล้วก็ชวนเข้าไปในตึก มาลาตีเดินตามไปด้วยสีหน้าบอกบุญไม่รับ แต่พอก้าวเข้าไปในกลางห้อง พบพรสวงหรือคุณใหญ่ พี่สาวคนโตของแสนสวง ก็รีบเปลี่ยนสีหน้าเป็นยิ้มแย้ม ประนมมือไหว้อย่างอ่อนช้อย สวัสดีจ้า เชิญในห้องรับแขก พรสวงเชิญไปยังห้องรับแขก ด้วยถือว่ามาลาตียังไม่ได้สนิทสนมกับครอบครัวมากนัก แม้ว่าจะได้ชื่อว่าเป็นคนรักของน้องชาย เพราะเพิ่งมาที่บุษราคำนับครั้งได้ คุณแม่ไม่อยู่หรอครับ พี่ใหญ่ แสนสวงถามถึงคุณหญิงมารดา อยู่ ท่านบ่นปวดศีรษะ ขึ้นไปพักผ่อนบนบ้าน เสียดาย ฮันนี่เลยไม่ได้มีโอกาสกราบท่าน วันนี้ไม่มีโอกาส วันอื่นก็ยังมี ตอบยิ้มยิ้ม ลอบพินิจดูการแต่งหน้าแต่งตาของผู้ที่จะมาเป็นว่าที่น้องสะใภ้อย่างไม่ค่อยสบอารมณ์นัก แต่งหน้าราวกับจะไปเล่นหนังเล่นละคร กลางวันยังแต่งขนาดนี้ กลางคืนจะแต่งขนาดไหน เล็กเขาชอบแม่คนนี้ตรงไหนนะ จะว่าสวยมันก็เกินสวย คุณใหญ่สนทนาด้วยพอเป็นพิธีครู่หนึ่ง ก็ขอตัวแยกไป ปล่อยให้คนรักสนทนากันตามลำพัง พอร่างของคุณใหญ่ลับไปแล้ว มาลาตีก็บอกกับคนรักอย่างอ่อนหวาน ฮันนี่ตั้งใจจะมากราบคุณแม่ บังเอิญท่านไม่ค่อยสบาย ฮันนี่โชคไม่ดีเลย วันอื่นก็ยังมีอีกถมไป เมื่อสาวใช้นำผลไม้คั้นมาให้ มาลาตีก็ข่าวขอบกล่าวขอบใจอย่างเสียไม่ได้ ขอบใจ ระหว่างที่สนทนากันนี้ มาลาตีสังเกตรู้ว่าดูเหมือนแสนสวงจะมีกังวลอะไรบางอย่าง เธอเองก็รู้สึกสนทนาไม่ค่อยสะดวกเหมือนที่บ้านของเธอ ด้วยในความรู้สึกคล้ายมีใครแอบฟัง แอบมองอยู่ตลอดเวลา เมื่อไม่มีโอกาสกราบคุณแม่ เดี๋ยวฮันนี่กลับดีกว่าค่ะ เพราะพี่กลางก็ไม่อยู่ มาลาตีหมายถึงชื่นสุชื่นสวง พี่สาวคนรองของแสนสวง ซึ่งเป็นเพื่อนกับมารีนา อ้าว กูจะงงชื่อตัวละครไหมนี่ เดี๋ยวเอาใหม่นะ มาลาตีหมายถึงชื่นสวง พี่สาวคนรองของแสนสวง ซึ่งเป็นเพื่อนกับมารีนา พี่สาวของเธอ เธอจึงสนิทกับชื่นสวงมากกว่าพรสวง <laughs> อีกทีนะ มาลาตีหมายถึงชื่นสวง พี่สาวคนรองของแสนสวง ซึ่งเป็นเพื่อนกับมารีนา เพื่อนสาวของเธอ เธอจึงสนิทกับชื่นสวงมากกว่าพรสวง ฮันนี่จะกลับเดี๋ยวนี้หรือ ค่ะ งั้นผมจะให้นายจรไปส่ง อ้าว สวงไม่ไปส่งฮันนี่หรอคะ อุทานถามอย่างผิดหวังและน้อยใจระคนกัน ผมจะต้องไปดูคุณแม่ว่าท่านเป็นยังไงบ้าง ท่านก็แค่ปวดศีรษะเท่านั้นไม่ใช่หรอคะ ไม่ได้เป็นอะไรมากอ่ะ ผมก็ยังไม่รู้ว่าท่านจะเป็นอะไรมากหรือไม่มาก คุณให้นายจรไปส่งก็แล้วกัน ผมรับรองความปลอดภัย แสนสวงยืนยัน ไม่สนใจว่ามาราตีจะมีความรู้สึกอย่างไร ด้วยนึกไม่พอใจที่เธอพูดเหมือนคุณหญิงมารดาของเขาไม่มีความสำคัญ ก็ได้ค่ะ งั้นฮันนี่กลับนะคะ ครับ จากนั้นแสนสวงก็เรียกให้นายจรพารถมาจอดรอที่หน้าบันไดตึก พอมาลาตีเห็นรถที่มาจอดรอรับเป็นรถโตโยต้า แม้จะใหม่ก็ไม่พอใจ เพราะไม่ใช่รถเบนซ์คันใหม่ของแสนสวงที่เขาเพิ่งได้รับรางวัลจากคุณหญิงมารดา อ้าว รถเบนซ์ไปไหนล่ะ ผมให้เขาล้างอยู่ แสนสวงตอบแทนนายจร มาลาตีอึ้งไป แล้วก็ก้าวย่างขึ้นไปนั่งบนรถที่นายจรเปิดให้อย่างไม่ค่อยเต็มใจนัก และฝืนยิ้มโบกมืออำลา โบกมืออำลาคนรัก ระหว่างที่เธอนั่งหน้าบึ้งไม่ได้ปริปากพูดอะไรแม้แต่คำเดียว จนนายจรนึกขำ พรสวงเห็นน้องชายไม่ได้ไปส่งคนรัก ก็แอบพึงพอใจอยู่เงียบๆ และแกล้งถามเขา เล็กไม่ได้ไปส่งฮันนี่หรอกหรือ เปล่าครับ ผมให้นายจรไปส่ง เดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูคุณแม่ พี่สาวยิ้ม พยักหน้ารับรู้ คุณแม่ทราบว่าลูกชายห่วงใยแม่มากกว่าคนรัก คงชื่นใจ คุณแม่ก็ต้องสำคัญสำหรับผมอยู่แล้วครับ พี่จะจำคำพูดของเล็กไว้ เล็กไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าซะก่อน แล้วค่อยไปหาคุณแม่ก็ได้ คุณแม่ไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับ จ้ะ แค่ปวดศีรษะ พี่ให้ทานยาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวท่านก็คงค่อยยังชั่ว หากไม่หาย ค่อยไปหาหมอ เมื่อพี่สาวรับรองว่าคุณหญิงมารดาไม่ได้เป็นอะไรมาก แสนสวงจึงไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า ก่อนที่จะไปหาคุณหญิงมารดา ชายหนุ่มเคาะประตูเบาๆ เมื่อถึงห้องผู้ให้กำเนิด ใคร เล็กครับ เปิดเข้ามาเถอะลูก เมื่อเข้าไปในห้องนั้น แสนสวงก็เห็นคุณหญิงมารดา นั่งครึ่งนอน ด้วยการพักผ่อนดูโทรทัศน์ โดยมีพี่สาวคนโตของเขานั่งอยู่ด้วย เห็นว่าพาพามาลตีมาหรือ คุณหญิงมารดาเอ่ยถามยิ้มยิ้ม ครับ ฮันนี่อยากมากราบคุณแม่ บังเอิญพี่ใหญ่บอกว่าคุณแม่ปวดศีรษะ ไม่ค่อยสบาย เล็กเลยไม่ได้ไปส่งฮันนี่ ให้นายจรไปส่งแทนหรือ ครับ แล้วก็รถของเล็กไปโดนโคลนอะไรที่ไหน ถึงต้องมาล้าง จบบทที่หนึ่ง